ครับและผู้ที่จะอัญเชิญมาขับร้องก็คือคุณน้ำตาลน้ำเพชรคุณฝนธนสุนทรและคุณเพ็ญนภามุกดามาศขอเชิญรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ครับ
เชิญค่ะ
ครับ ขอบคุณฮะและนั่นคือศิลปินที่อยู่ในดวงใจของหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวนะครับวันนี้สละเวลาเพื่อให้สมกับคุณค่าของ7ทศวรรษลูกทุ่งไทยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะเรียกได้ว่าเป็นเพลงที่มีคุณค่ามากๆเลยทีเดียวนะคะและในลำดับต่อจากนี้ไปค่ะเราก็จะเริ่มทำการแสดงบนเวทีของเรานะคะในงาน7ทศวรรษลูกทุ่งไทยน้อมใจถวายพระพรกันแล้วล่ะค่ะ
ครับและนี่คือในทศวรรษหนึ่งของลูกทุ่งไทยนะครับ ศิลปินแห่งชาติหลายๆสาขาด้วยกันนะครับที่หลายคนด้วยกันมีความภาคภูมิใจกับศักดิ์ศรีตรงนี้คือศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องเพลงลูกทุ่งวันนี้หลายต่อหลายท่านด้วยกันมาอยู่กับพวกเราตรงนี้พร้อมกับบทเพลงที่เป็นอมตะ เราจะมาเริ่มต้นจาก แม่ผ่องศรีวรนุชในวงการจะเรียกว่าแม่ผ่องศรีวรนุชครับซึ่งท่านนั้นเป็นศิลปินแห่งชาติเมื่อปีพุทธศักราช 2553 ครับท่านจะนำบทเพลง 35 นะครับมาขับร้องคือเพลงคืนนี้พี่นอนกับใครครับ แล้วต่อจากนั้นนะครับกับบทเพลงคืนนี้พี่นอนกับใคร ซึ่งผู้ประพันธ์ผลงานเพลงนี้คือคุณสมศักดิ์เอพานนท์นะครับเป็นผู้ประพันธ์ผลงานเพลงนี้ไว้
และในลำดับต่อจากนั้นนะคะเราก็จะได้พบกับอีกหนึ่งศิลปินแห่งชาติด้วยเช่นเดียวกันนะคะแขนงของศิลปะการแสดงค่ะในปี 2538 นะคะนั่นก็คือคุณพ่อชายเมืองสิงห์นั่นเองนะคะซึ่งท่านจะมาในเพลงมาลัยน้ำใจค่ะผู้ประพันธ์นะคะคุณสมเสียรพานทอง
ครับผมและอันดับต่อไปจะเป็นนักร้องเพลงคู่ซึ่งท่านเป็นศิลปินแห่งชาติเช่นเดียวกันเมื่อปีพุทธศักราช 2541 นะครับคืออาจารย์ชัยชนะบุญโชติและคุณพิกุลบุญโชตินะครับซึ่งจะนำผลงานเพลงที่ประพันธ์ไว้โดยคุณประยงมุกดานะครับนำมาขับร้องชื่อเพลงสัมพันธ์รักนักเพลงครับ
ค่ะและต่อจากนั้นนะคะเราก็จะได้มาฟังเพลงของ คุณไพบูลย์บุตรขันนะคะในเพลงมนต์รักลูกทุ่งค่ะซึ่งต้นฉบับนะคะที่ได้ขับร้องเอาไว้นั่นก็คือคุณไพรวรรณลูกเพชรนะคะแต่ว่าในวันนี้ค่ะจะถูกถ่ายทอดโดยดร.วิทิต อัฐเวชกุลค่ะ
ครับอีกเพลงหนึ่งคือเพลงน้อยใจยาซึ่งต้นฉบับนั้นแม่ผ่องศรีวรนุชขับร้องเอาไว้นะครับโดยคุณประดิษฐ์อุตมังนะครับเป็นผู้ประพันธ์ผลงานเพลงนี้การถ่ายทอดโดยดร.เกษณีจุฑาวิทย์นะครับจะเป็นผู้ถ่ายทอดผลงานเพลงนี้ครับ
ค่ะแล้วอีกหนึ่งท่านในรอบนี้นะคะนั่นก็คือเป็นผลงานของผู้ประพันธ์เพลงนะคะคุณไพบูลย์บุตรขันค่ะนั่นก็คือเพลงแว่วเสียงซึงนะคะผู้ถ่ายทอดก็คืออาจารย์อรุณวรรณทรัพย์แก้วนะคะและผู้ที่เป็นเจ้าของต้นฉบับเพลงเดิมของเพลงนี้นั่นก็คือคุณเรียมดาราน้อยนั่นเองค่ะ
เรามารับชมและรับฟังกับผลงานเพลงในทศวรรษต่างๆได้ณโอกาสนี้ครับ
โอ้ พี่จ๋า สัญญาไม่นอนที่ ต้องทน น้ำตาซึมเจ็บใจ คืนน้องนอนกับพี่